Test test 1 2 3มาใช้ได้ใช่ไหมโอเคนะครับ วันนี้ผมก็กลับ ช่อง มาสเตอร์ไมค์ครับอีกแล้วนะ แล้วก็เจอกับคุณสลามเนาะที่เด้งดึงตลอดเวลา ว่าไง ก็คือ ที่ผมเอา creeper นั่งเรือเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้ใน TikTok นะ ถ้าใครเคยดูนะ ถ้าเราเอาแมวดูอะเพราะว่า creeper มันกลัวแมวใช่ไหม เอาแมว ก็คือ ตั้งชื่อยังไงนะ อ๋อกลัวแมวใช่ไหม สรุปว่ามันไม่ได้ ทำอะไรของเราวันนี้ โอเค ทุกคนอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะ แต่ก็
มันใช้
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็
คนละขวดแล้วรู้ได้
เราลองมาทำตามใน TikTok
มันเป็น
ขั้นนี้อันที่หนึ่งกัน เมื่อกี้อันนั้นมันมั่ว
นะมันงัดคือไม่มันไม่มีใช้เลยนะ
อันนั้นมันมั่วมาก เสียงรบกวนเยอะมาก
ไม่มีใช้ก็พังนะทำไม
เพราะกับแม่พี่ผมกำลังคุยกันอยู่นะทุกคน
โทรศัพท์
นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอเค เพราะทีนี้ก็อยาก ง่ายๆจิ๊บ แบบ
เนี่ยมันวัน
อะไรนะ
ไม่ได้หรอกลูกไม่ได้
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
นี่เลย
จึ๊บจึ๊บ
ก็มันก็กาวแปะถูกเอ้ยไม่รู้เรื่องเลย
แบตบวมด้านฝาหลังอ้า
โอเค ลองเอาไข่ creeper มาลองในคลิปจริง
มีกาวแปะอยู่ด้วย
แบบต้องปรับไปหมดสักครู่ใช่ไหม
เอ้ย
เจ็ดนึงนะ
โอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยลืมไปเขาห้ามเปิด YouTube
จึ๊บ
เดี๋ยวเปิดของแม่นี่
โอเคแล้วเราก็
นี่เรากาวแปะไหมเนี่ย
เซฟไป
มันร้อนนะเด็ก
เกมโหมด
แบตบวม
ชึบ เราก็ปิดไว้นี่มา ก็ระเบิดตุ้ม นี่มันไม่แตก
เล่นทั้งวันคืนมันร้อนไงมันไม่ไหว
อันนี้แค่มันหลุดออกไป
ก็เลย
ตรงนี้มันแค่หลุดออกไปใช่ไหม
เล่น ทั้งหมดเหมือนหมูอะ
สลามก็มาด้วย ตรงนี้มันแค่
ร้อน
หลุดหายไปใช่ไหมแต่
คืนจริงๆอ่ะ
บล็อกข้างในมันยังไม่
เพราะตอนที่แม่ใช้
ออกไปนะเพราะว่า
ขนาดนี้เลยนะพี่ปุ้น
มันก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะเพราะว่า
แบตบวมแบบพูดตรง
ทำไมมันไม่ดับขึ้น ก็ความคิดใหม่ดีนะ จริงๆมัน เก่าตั้งนานแล้วโอเคเราไปดูคอนเทนต์ที่สองกันเลย โอเคทุกคนคอนเทนต์ที่3 ของผมก็คือ
ร้านโทรศัพท์มีแบตนี้ขายปะ
แบบนี้เลย จะ แล้วแหละ ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วแต่ผมก็ กลับมาทำแบบพวก TikTok อะไรพวกนี้นะ ผมมาดู TikTok ผมก็จำได้อยู่นะ จึ๊บ จึ๊บ
ซัมซุงเอเจ70นะ
จึ๊บ
ไอเจนั่น
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ไอโดใช้อยู่
จึ๊บ
โอ้โห
จึ๊บจึ๊บ
กี่ปีแล้วแม่ซื้อให้กี่ปีแล้ว
จึ๊บ
5-6 ปีแล้ว
เดี๋ยวผมทำเป็น3อันนี้ดีกว่ามันจะได้สวยๆไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ
จริงนะแม่ซื้อไว้ 8,000ให้พ่อ ใช้ได้กี่ปีแล้ว
ทุกคนลองดูคลิปผมแล้วลองเอาไปใช้ดูนะ โอเค แล้วก็ใช้ไปเรื่อยๆนะ
เขาเปลี่ยน
จึ๊บ
มันบวมลูกเรื่องของเรื่องแบตบวม
ต่อไปก็เอาถังนาวามา
มันใช้ได้อยู่แต่แบตบวม หนูต้องทำใจใช้ไปก่อน
ไหนไหนอยู่ไหน
เพราะว่าน่าจะแบบชาร์จบ้างเล่นบ้างอ่ะมัน
เอาน้ำ
คือ มันไม่แบบเปลี่ยนแงะออกมาได้ไงเข้าใจป่ะนี่เห็นไหม
นาวาอยู่ไหน
มันเอาเห็นไหมกาวไหมเห็นกาวไหม
โอ้โห ทุกคนช่วยหาหน่อย
เฮ้ยพ่อ
ไม่หรอกไม่ต้องเคยหรอก
เอาออกมาแล้วมันจะกลับไม่ได้นะ
ได
อ๋ออยู่นี่
้
มองไม่เห็นได้ไง
ใหม่เนี่ย
แล้วก็ต้องใช้ก่อน
ใช้ได้อยู่นะ
เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่มันไหลถึงพื้นเลยดีกว่าจะได้
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อไปซื้อให้ใหม่
ไม่นาน
โอ้ย
ไปกันเลยโอ
ได้ลูก
มาดิ
เคทุกคนตอนนี้มันถึงพื้นแล้ว
ตู้ซิปออกให้
โอเคเดี๋ยวเราเริ่มเทน้ำมันเลย มา
ไปเอาเครื่องนั้นมา
เริ่มเลย
ซิปออก
เอาบล็อกเซล
ให้หนูสลับบัญชีก็ได้
เลเทอร์อะไร
มาดูนี่ก่อนดิ
จึ๊บก่อนแล้วก็
มันล้าวอ่ะ
น้ำต่อไป
มันใช้ของ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ไม่เพิ่งตกวันนี้คือหนูไว้ตรงขาแล้วมันก็ตก
เย้
ขอโทษปกติมันไม่
จิงเป้ง
ขอโทษ
โอเค
หนูไม่เปลี่ยน
เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็อุด
เปลี่ยนไม่ได้ต้องเปลี่ยนเลยเดี๋ยวมันระเบิดเนี่ยมันอ้ายันนี่แล้วไปเปิดไฟแล้วไปหยิบหลังตู้มา
บล็อกอันนี้ไป จึ๊บ โอ้ สวยมาก ลองเอาไปทำกันดูนะครับอันนี้เจ๋งเหลือเกิน
ใช้ไฟทั้งวันทั้ง้คืน
โอ ว้าว
ปีไม่เคยเป็นกับพ่อพอมันออกเคยดูดิ
อาจจะมีเสียงรบกวนครับ
ใช้มันกิ้งก้องไง
เพราะว่าคุยเรื่องแบตโทรศัพท์อยู่เนาะ
กิ้งตึง
ซื้อให้มันไหม
เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีสุดท้ายที่ผมดูใน TikTok นะ ดูใน TikTok นะโอ๊ยลิ้นพันไปหน่อยโอเคเราไปดูกันเลย
เครื่องนี้หนูไม่เคยทำอย่างนี้นะ
1 2 3โอเคทุกคนผมก็เห็นใน TikTok มันทำแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขอทำไปเรื่อยๆนะ แล้วเสร็จแล้ว รอแป๊บนึง ทุกคนน่าจะจำได้ จึ๊บ
กาวหลุดเลย
พ่อไปแกะ
โอเคเวอร์ชันนี้ยังทำได้เนาะ
อย่างเงี้ยมันเพเยอะมันต้องแกะเอาดิ
จริงๆเวอร์ชันนี้ก็ทำได้แล้วแหละ
จับดูหู
ตั้งแต่เวอร์ชันนี้
อืม
เกาะมันก็
โอเคค่ะ
เพิ่มเข้ามาใหม่เหมือนกันนะจะบอก
ใช้ได้กี่เดือนเนี่ย
ไม่รู้มันจะอัปเดตมีของอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ได้อะ
2 เดือนกุมภามีนา
ตอนนี้ตอนคือไม่ต้องปรับ
2 เดือน1 เดือนกว่า
ตายเลย
จะได้หัวเว่ยไม่ดีใช่ไหม
ทุกคนผมมีบั๊กอะไรบางอย่างที่ผม
คนใช้มากกว่า
จะเอามาบอกนะ
ไม่มันไม่ได้ไม่ดีเลย
ก็คือ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมกดอะไรไม่ได้อะดูดิ
ชาร์จทั้งวันทั้งคืนมั้ง
ไม่
แต่ผมกดอยู่นะ
มันไม่ได้แบบชาร์จได้ทั้งวันทั้งคืนอะ
นอกจากแค่กดโปรไฟล์ได้อย่างเดียว
เออมันอยู่ที่การใช้งานนะหนูอะ
แล้วมันก็ไม่อดทนแข็งแรงด้วย
เฮ้ยก็ไม่รู้สิ ผมก็เลยต้องกดด้าน
ก็อดทน
มัน
ข้างนะ
พังแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้
มันไม่ทนมือทนตีนหนูอ่ะ
ใช่หนูว่าซัมซุงดีกว่าแต่หนูอยากได้ไอโฟน
โอเค ต่อไป ผมก็
ทำอะไรอยู่
รู้สึกว่ามันต้องเป็นบล็อกอะไรนะ ก็คือมันใช้กับโลกนี้ไม่ได้อะ
มันจะมีไหมอ่ะ
นี่หมดเลย
เอาคนเน้นอื่นดีกว่าไหม
มองเก็บไว้
แล้วก็ว่านะ โอเคทุกคนเราจะมาทำเตาไมโครเวฟกัน ที่แบบสมจริงที่สุดนะ นั้นผม ทอดเนื้อหมูอยู่ แกบอกว่าเราเกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวหรอก <laughs> โอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่าอันนี้ผม อะไรเนี่ยแล้วก็วางบล็อกไป ใช่ไหม
ทำไมกัด
แต่เราต้องกดเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะ
ทุกอย่าง
จึ๊บ ก็จึ๊บ
ปิดหมดแล้ว
ถ้าผิด
ปิดเหมือนเดิมแล้วล็อกดาวน์
ปะโถเอ้ยทำอะไรของเราวะเนี่ย
โรงหนังสวนน้ำสวนสัตว์ลานสเก็ตโต๊ะสนุกจบร้านเกมสระว่ายน้ำร้านทำผม ฟิตเนส
ผมจะ
แล้วฟิตเนสอะ
ทำอะไร ที่สมดุลได้ไหมเนี่ยทุกคนนี่คือหัวใจขาดครึ่งของผมครับใน TikTok ที่เขาทำกันนะ
ไหนดูดิ แบบมันลาย
มันแบบสวยดีผมก็อยากทำบ้างนะไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ดูดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไอ
แซวเมีย
ไม่ใช่มันส่งของด้วยนะฮะ
อะไรวะเนี่ย
แล้วยังไงอ่ะ เขาก็มาส่งเขาอยู่แล้ว
เป็น ดูดิ
ผมทำอะไรของผม
ไปแล้ว
โอ้โหไม่สวยเลยอ่ะ
ไปแล้ว
โอเค ในการทำ
แล้วมันแซวไง
แบบ TikTok มันก็ ไม่ได้สมบูรณ์เลย 100% ขนาดนั้น
ทำไมนะ
เพราะผมก็ทำในโลกเรียบไง โอเคสมัยนี้ก็
โยอย่างนั้นเนี่ย
จะตั้งที่คลิปอะไรแบบ
ปิ๊บปิ๊บ
มันต้องกลายเป็นแบบ ทำตาม TikTok สุดจะมั่ว อย่างนั้นน่ะ พักหนึ่งแล้ว
โอเคไหมล่ะ
โอเคตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ
อ่ะ ฮะดีไหมล่ะ ถูกใจไหมล่ะ
บ๊ายบายนะเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ๋อ กินยาแหละ
โอเค
จะกินยานอนหลับตลอดเลย
อ่ะฝันดี
ยังไงวะเนี่ย
ซาบี้เดินไปแบบไม่บอกลา บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย ปึ๊บ ปึ๊บ เย้